ครับอันนี้ช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ อันนี้ จะเป็น น้ำยาซักผ้า
ขายของ
นะครับ เป็นน้ำยาซักผ้า หรือจะเป็น ผงซักฟอกก็ได้ สำหรับช่องนี้ นะครับ
ก็ช่องสุดท้ายไม่ต้อง
ก็ผงซักฟอกอย่างเดียวเลย
อ๋อ
มันใช้ได้ทั้งสองช่อง นะครับ
ช่องไหนก็ได้
ใช่ครับ แล้วทีนี้เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวหมุนหาโปรแกรม
อ่า
นะครับ ไอตัวเนี้ย
ผ้าบางเครื่องนอน
ครับมันจะเป็นชี้อยู่ที่โปรแกรมที่เราต้องการ ตัวนี้หมุนย้อนได้นะครับ หมุนย้อนไปมาได้นะ นี่คือทั้งหมดเป็นโปรแกรมทั้งหมดเลย
ครับ
หลักๆ แล้วโปรแกรมที่เราซักบ่อยก็คือโปรแกรมนี้
ผ้าฝ้าย
แล้วก็ผ้าผสม นะครับ โปรแกรมทุกโปรแกรมมันถูกตั้งค่ามาแล้ว นะครับ เรามาดูตรงไหนตั้งค่ามาดูตรงนี้ฮะอุณหภูมิ โปรแกรมผ้าฝ้ายเนี่ยเขาตั้งอุณหภูมิมาอยู่ที่เป็นน้ำเย็น
ครับ
นะครับ รอบปั่นอยู่ที่1,200รอบต่อนาที
อืม
รอบปั่นหมาดนะครับ ไม่ใช่รอบซักนะฮะ นะครับ รอบปั่นหมาดนะเวลาปั่นหมาดนี่ก็คือ1,200คือรอบสูงสุดของเครื่องรุ่นนี้เลย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าต้องการอยากจะเปลี่ยน แตะเข้าไปครับ นี่คืออุณหภูมิ แต่อุณหภูมินะฮะ ถ้าเราต้องการอยากจะเปลี่ยนนะ หรือต้องการอยากจะเปลี่ยนรอบปั่นก็แตะเข้าไปเหมือนกันฮะ แล้วแต่เราจะเลือกที่ตรงไหน
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
โอเคครับ แต่เราก็จะตั้งค่าที่เราตั้งไว้วันนี้นะสมมุตินะครับ เราซักโปรแกรมผ้าฝ้ายแล้วเราตั้งค่าแบบนี้ แต่พรุ่งนี้เรามาซักโปรแกรมผ้าฝ้ายใหม่ นะครับ ค่าที่เราตั้งไว้เมื่อวานหายไปแล้วนะฮะ มันก็จะกลับมาเป็นค่าเดิมนะฮะ ค่าโรงงานสมมติว่านี่ในดูนะฮะ
อืม
ผมตั้งไว้แบบนี้ ผมจะหมุนไปโปรแกรมอื่น เห็นไหมครับ กลับมาเป็นค่าเดิม
ครับ
โอเค โปรแกรมอื่นก็เช่นกันครับ ตามนี้เลย นะฮะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เวลาใช้เสร็จตัวนี้นะครับ ให้เช็ดให้เกลี้ยงนิดนึงนะครับ มันจะมีน้ำขัง นะฮะ ตรงนี้
อ๋อ
มันจะมีน้ำขังคือเราเช็ดเพื่อป้องกันไม่ให้มันขึ้นรา
ครับ
นะครับ มันก็จะอยู่กับเครื่องได้นานๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ test เครื่องด้วยโปรแกรมนี้ นะครับซักด่วน15 นาที แตะสตาร์ทตรงนี้เลยนะฮะ
อืม